สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจไทญ้อทุกคนนะครับ วันนี้ผมมาพาชิม ก๋วยเตี๋ยวข้างนา ชื่อร้านตัวนี้ฮะก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ฮะ มีร้านอยู่มีชื่อร้านอยู่
ไอ้ไส้ว่าก๋วยเตี๋ยวริมนาเป็นวะ
ก๋วยเตี๋ยวริมนาใช่ครับนี่นี่เบิ่งแม่ค้าบ่ล่ะ อาจสิเหลียวบ่เห็นจังหน่อยนะครับเพิ่นนั่งอยู่ <laughs> อันนี้ตั้งแต่เช้ามานี้ยังบ่ได้ยังบ่ได้นั่งอยู่ได้นี่
เรือภาพผู้ร่วมเตี้ยหมอ
อยู่บ้านเสาวัด นานๆสิมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อกินครับบ้านนี่ฮะ <laughs> อึดยากก๋วยเตี๋ยวกิน <laughs> เออเบิดคู่มื้อมาหน่อยอยู่นี่ฮะ
กะเป็นบาง
เป็นบางมื้อบัดนี้ก็สิบ่บ่ บ่ได้บ่ได้อยู่แล้วได้ฮะเปิดชั่วโมงเดียวปิด มันเบิด วิวบรรยากาศครับวิวร้อยล้าน เบิ่งเลย อัน ความร้อนบ่ต้องพูดถึงอะร้อนขนาดแต่แต่มีแอร์ธรรมชาติเย็น เย็นสบายอยู่นี่ อืม เดี๋ยวปรุงไปก่อนนะครับผมบ่รู้ว่ารสชาติมันเป็นจังไดแต่สู้แล้วล่ะมันโอเคอยู่ เบิ่งเครื่องปรุงอะหลายบางคนบอกว่าคือปรุงหลายเนี่ยมันสิเป็นโรคไตได้นี่ แถวนี้เขาปรุงแบบนี้มีต้องมีทุกอย่าง
หลายเถื่อเลย
ครบ แต่บ่ได้มีหมกเพชรเอาอยู่นี่หาอ๋อ
อัน เดี๋ยวมื้ออื่นจะเอ็ดค่ะมื้ออื่นก็
พริก อ๋อ
จักไปกระลือแล้วนะผัวเจ้า
เอา มื้อสิมากินหมกเพชรซะ
เป็นหัวเหรอ
<laughs> พริกอัน พริกอันนั้นนะพริกเผาอ่ะพริกอย่างก็พริกพริกย่าง
อันถามเลย
นั่นใส่เลย
มันจะมี เออ
นี่ครับผมทุกคน
ต้มเส้นน้ำนึ่ง
ปรุงมันก่อนหน้าตามันก็โอเคอยู่ได้ เพิ่นเปิดเปิดร้านมาจากจากปีแล้วนี่
อันได้หกมื้อค่ะ
ในหกมื้อ มาลองชิมเบิ่งครับก๋วยเตี๋ยว
หกปีสิดอก
ก๋วยเตี๋ยวริมนาเหรอ
หกปีสิดอก เปิดร้านได้หกวัน
ก๋วยเตี๋ยวริมนาสอบถามได้ครับถ้าผู้ใดมาบ่ได้กะ
เออจะมีเบอร์เท่าไหร่
ถามเอาครับอยู่บ้านสวัสดิ์ก๋วยเตี๋ยว
ไอ้คนเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวเจ๊อ้อน อืม
เออ
ใครอยากลองรสชาติแซ่บๆแบบก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบ
ค่อย บ่กันบ่ผัวเท่าอันโอ้ตักเลยไป
ที่เป็นเอกลักษณ์เจ้าของ ก็สามารถที่สิ
ไปเมืองสารสิดอก
มา มาลองชิมเบิ่งได้ครับ นี่แหละ
แม่เบียดมีบ่
อืม แม่ค้ากับมือใหม่แต่ก็แซ่บได้ล่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหากินยาก
โอ้ต้อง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 ถามนะเนาะต้อง
แถวนี้ครับคือ มันมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมูเนาะ
ผู้บ่าวเจ้าต้องถามผู้บ่าวเจ้าเอ๊ะโทรไปถามผู้บ่าวเจ้าเหรอ
เส้นกระหลายนะครับ นี่ครับผมทุกคน
<laughs> เลยเลยโอเคเลยนะ
นี่ หน้าตา ว้าวเนื้อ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 ตุ๋น
งั้นถามดีกว่า
เอามีแต่เนื้อตุ๋นไม่หรอเนื้อเปื่อยเนื้อธรรมดาบ่มีหรอ เนื้อสดบ่มีมีแต่เนื้อตุ๋น
สดสูง
อืม ป่า สองโป๊ะ แซ่บแซ่บอืม บ่ได้ย้องนะนี่ฮะ
ได้กินแล้วเดี๋ยวนี้
กินแล้ว
กินแต่ว่ากินเดี๋ยวนี้
แต่ว้าว เออ
อืม
มันน่ะพุ่งขึ้นก่อน
มีป่างน้ำน้ำฮะป๊าดจักซำใดมีฮอดป่างน้ำ
ปักเลยปักเหงือกจนเลือดออก ปากนะ ปักเหงือกจนเลือดออก
โอเคครับแนะนำแนะนำร้านนี้ถ้าผู้ใด อยากมาลองซิมมื้อเที่ยงหรือว่าเปิดฮอตตอนไหนสองทุ่มหมดได้ข่าว
จนเบิด
ค่ะมันเบิร์ดก่อน
มันเบิดก่อนนะครับ
หกโมงเย็น
ประมาณหกโมงเย็นหรือว่า ถ้า
คือไม่หมด
ถ้ามัน ถ้ามันยังบ่เบิดก็ไหลไปเรื่อยๆ แต่ว่า
ซื้อเบียร์มานำเด้อ
ถ้าหลังจากนี้ถ้าคนมาหลายแล้วก็น่าสิเบิดตั้งแต่บ่ายโมงครับก็ลองลองลองมาซิมเบิ่งเปิดตอนเหรอ
ประมาณสิบเอ็ดโมง
เปิดสิบเอ็ดโมงนะครับของทุกวันเนาะบ่มีวันหยุด ครับ
หยุดหยุดวันพระค่ะ
หยุดวันพระ อ๋อหยุดวันพระไงไปเอ็นหยังอะนะ
เขียงเขียงเนื้อมันปิดค่ะ
อ๋อเขียงเนื้อปิด
เนื้อสดทุกวัน
ผัดคือบ่ซื้อมาเพิ่มซะ
เอา เปิดกับเป็นจัดการ
อ๋อมันมีจำกัด <laughs> โอเคครับนี่นี่เบิ่งเบิ่งหน้าแม่ค้าไป นี่แหละมาอุดหนุนเพื่อนเนี่ยเพื่อนจังบ่เจ๊ง มันหากินยากก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แถวเฮานะโอเคครับบ้านสวัสดิ์
ก๋วยเตี๋ยว
บ้านสวัสดิ์
ราคาสบายกระเป๋าค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว ราคาสบายกระเป๋านี่คือโจกออกจากกระเป๋าจนบ่มีเงินเหลือนะ <laughs> หรือเปล่านี่หยอกเล่นนะเบิ่งมีวิวสวยเลยแล้วก็ อ่าบรรยากาศเย็นสบายนะครับบ่ฮ้อนนะมีที่จอดรถให้นำ จักรยานกับมอเตอร์ไซค์ รถใหญ่ก็จอดตามอัตภาพนะครับผมโอเค
สภาพแดดร้อนเลย
สำหรับคลิปนี้นะครับ ผู้ใดอยากลองชิมก็มาลองชิมเด้อ
โอ้ย
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อบ้านสวัสดิ์เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมลูกชิ้นก่อน
โอ้ยจะไม่เสีย
ลองชิมลูกชิ้นก่อน อืม ไปละสวัสดีครับบ๊ายบาย